เด็กผู้ชายคนนี้มาโรงเรียนทุกวันเพียงเพื่อทำอะไรอย่างหนึ่ง เขาเป็นคนที่บุกออกจากชั้นเรียนก่อน หลังเลิกเรียนไปซื้อกาต้มน้ำ เป็นแค่คุณทั้งชั้นใช่ไหม ทำไมถึงเป็นคุณเสมอ เพราะไม่มีขวดน้ำในห้องเรียน เด็กๆในโรงเรียนก็เช่นกัน ทุกวันคุณต้องเข้าแถว และดงกูอายุเพียง10 ปีเท่านั้น กลายเป็นเด็กที่ดูแลมัน เขาแตกต่างจากเพื่อนร่วมชั้นของเขา การเกิดมาโง่ทำให้เขาแตกต่าง ดงกูเป็นนักเรียนพิเศษ พ่อของเขานายจินกยูต้องทนทุกข์ทรมานมาก ฉันแค่ขอสถานที่เรียน แต่เพราะดงกูโง่ ไม่ใช่แค่คุณเรียนเท่านั้น แต่แม้แต่อาจารย์ก็ยังเหยียดหยามเขา แม้ว่าฉันจะถูกเพื่อนรังแกและรังแกก็ตาม แต่ดงกูยังคงมีความสุขในโลกที่เรียบง่ายของเขา มาดื่มน้ำกันเถอะ ดงกูรู้สึกว่าเขาเกิดมาโง่ สิ่งที่สนุกที่สุดในชีวิตคือการไปโรงเรียน ดังนั้นทุกวันเขาจะเป็นคนแรกที่ไปโรงเรียน จากนั้นเช็ดกาต้มน้ำให้สะอาด แม้ว่าคุณจะเห็นมันก็ตามเพื่อนร่วมชั้นที่แตกต่างจากฉันแต่สามารถอยู่ในบรรยากาศที่คึกคักได้
อยากดูตอนต่อไปกดติดตามได้เลยค่ะ
แม้จะเป็นเพียงจากที่ห่างไกล คิดว่าตัวเองเป็นคนนอก แม้ว่าเราจะต้องเดินทางไกลเพื่อให้ได้น้ำ แล้วไปเทน้ำให้คุณ ดงกูก็รู้สึกมีความสุขมากเช่นกัน ในไม่ช้าครูก็คุ้นเคยกับสิ่งนี้ แม้ว่าเธอจะไม่ชอบดงกูก็ตาม อยู่ในใจของเธอ ตงกูเป็นเพียงสิ่งที่ขัดขวางลำดับชั้นของชั้นเรียน เธอเพียงแค่ต้องหลับตาแล้วเปิดมันออก เพื่อนร่วมโต๊ะของดงกู เป็นชายหนุ่มที่เป็นโรคหัวใจ เขาเกลียดดงกูจริงๆ เขาอารมณ์เสียเมื่อเห็นดงกูถูกเพื่อนหัวเราะเยาะ แต่ก็ยังยินดีให้บริการ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงก่อวินาศกรรมใต้ดินอยู่เสมอ แม้กระทั่งใส่กบลงในกาน้ำ แต่ดงกูไม่รู้อะไรเลย ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันกำลังจะเผชิญกับภัยพิบัติ เมื่อครูโกรธถามเขา เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น ควรใส่กบไว้ข้างในไหม บอกความจริง ใช่ ซึ่งส่งผลให้จินกยูถูกเรียกไปโรงเรียนอีกครั้งเพราะลูกของเขา ครูประจำชั้นขอให้เขาพาดงกูกลับบ้าน หรือพาไปโรงเรียนพิการ ครูใหญ่ยังคิดว่านี่เป็นวิธีที่ดีที่สุด การดำรงอยู่ของดงกูจะส่งผลกระทบต่อผู้อื่น เมื่อได้ยินเช่นนั้นจินกยูก็เสียใจมาก นี่เป็นการเลือกปฏิบัติต่อลูกชายของคุณ ลูกของฉันพิการที่ไหนเขาก็เหมือนคนอื่นๆ แม้ว่าเขาจะไม่ฉลาดแต่เขาซื่อสัตย์ มันจะไม่ทำร้ายใครเลย จินกยูรู้สึกขุ่นเคือง แต่เขาไม่กล้าเครียด นี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายของดงกูที่จะได้ไปโรงเรียน เขาคุกเข่าลงบนพื้น มุ่งมั่นที่จะเป็นอาสาสมัคร แต่อีกฝ่ายกลับไม่เข้าใจเขา ทางโรงเรียนมุ่งมั่นที่จะไล่ดงกูออก บางทีนี่อาจเป็นด้านเดียวในด้านการศึกษา พวกเขาไม่สามารถมองเห็นได้ ข้อดีของนักเรียนแต่ละคน แม้แต่เด็กที่ไม่เป็นอันตรายและไร้เดียงสาอย่างดงกู พวกเขายังถูกเลือกปฏิบัติอีกด้วย พวกเขาไม่เห็นความซื่อสัตย์ของคุณ ฉันรู้สึกเหมือนโรงเรียนไม่ยอมรับฉัน จินกยูก็ต้องทำหน้าหนาเช่นกัน
หลีเกี่ยวฮวดยินดีให้บริการ ไม่กินไม่เที่ยวแวะมาเยี่ยวก็ยังดี ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ